ครับผม ต่อยครั้งแรกในชีวิตนะครับ ผม ถือว่าเราทำได้โอเควันนี้ ครับผม อันนี้ส่งลูกศิษย์ลงคนหนึ่งนะชื่ออะไร
บอลลูนครับผม
บอลลูน ข้างหน้านะข้างหน้าข้างหน้า
พันมือให้ยืมไหม
ข้างหน้า ถือให้หน่อย
พี่แซม
โอเคครับเดี๋ยว ลงคู่แรกเลยทีมเรานะผม บอลลูนเด็กใหม่เด็กใหม่ ตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นนะเนี่ยบอลลูนอ่ะ อันนี้ ซ้อมด้วยกันซ้อมด้วยกันเด็กใหม่ เดี๋ยวขอทายหน่อย สู้ๆนะวันนี้
โอเคนะครับเมื่อพร้อมแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับบอลลูนมัดหวานเย็นและจุ๊บหอมพวง ทีนี้นะครับต่อไปชกกันในกติกา
ตรงไหนได้ตรงนี้เลยเหรอ ได้
บ็อกซิ่งหรือมวยสากล 1 ยก
กองเชียร์ครับ กองเชียร์
3 นาที
โค้ช
ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 71 และ 72 กิโลกรัม WM
บอลลูนบอลลูนฟังนะ ฟังโค้ชฟังโค้ชนะโอเค แม่งอยู่ทีมมันมีนักมวยนะพี่ เอ้ยไม่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
Oh my god.
ได้พี่เต้ได้อยู่ได้อยู่ เจ้าถิ่นด้วย ไม่ไหวพี่ ไม่ไหวแล้ว ให้สู้ไหม เราก็ไม่เป็นเหมือนกันนะแต่เรา ก็ไม่เป็นเหมือนกัน บอลลูนสู้บอลลูน หมดแล้วบอลลูนหมดแล้วบี้ไปเลยบี้ไปเลย เอ้ยลกเลยลกเลยลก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  บอลลูนเขาหมดแล้วเดินไปเลย ลุย เบี่ยงล้มก็เทอ่ะ
ลุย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 
ลุยเลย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 
30 วิสุดท้าย
30 วิแล้ว30 วิแล้วบอลลูน ยิงให้ครบยิงให้ครบลุยเลยลุยเลย
9 8
เอ้ย เอ้ย โอ้มือใหม่ใหม่จริงบอกแล้วใหม่จริง
แล้วก็ไม่เป็นสาวกันยับเลย
เป็นไงครับมันนะ มัน เยี่ยมเยี่ยม เป็นไงบอลลูน
ดีครับผม
ต่อยครั้งแรกในชีวิตนะ
ครับผม
ถือว่าเราทำได้โอเควันนี้
ครับผม
ดีมาก
ครับผม
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวแล้วรอบแรกโอเคครับผม รอดูไฟต์ต่อไปได้เลย